คุณผู้ชมคะดูเหมือนว่าสังคมไทยกำลังจะก้าวไปสู่สังคมอุดมปัญญาหรือ Smart Thailand เพื่อเตรียมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเข้าไปทุกทีแล้วนะคะที่เป็นเช่นนั้นเพราะเมื่อเร็วๆนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้เข้าร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความร่วมมือของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนในฐานะผู้ประกอบการด้านพลังงานรายใหญ่ที่สุดและบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนซึ่งมีจุดแข็งในด้านโครงข่ายโทรคมนาคมที่ทันสมัยครอบคลุมทั่วประเทศได้ร่วมกันเปิดโครงการ พี ที ที Free Wi-Fi by ที โอ ที เพื่อบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงด้วยเทคโนโลยี Free Wi-Fi ไม่คิดค่าใช้จ่ายซึ่งเปิดนำร่องแล้วที่สถานีบริการน้ำมันปตท.สาขาเพื่อสวัสดิการรหนึ่งรอถนนวิภาวดีรังสิตและจะขยายไปยังเครือข่ายสถานีบริการน้ำมันปตท.ทั่วประเทศกว่า หนึ่งพันสามร้อย แห่งซึ่งผู้ใช้บริการสามารถใช้งานได้ทันทีเพียงลงทะเบียนเพื่อขอรับรหัสในการใช้งานเล่นได้วันละสองชั่วโมงใช้งานได้ครั้งละไม่เกินครึ่งชั่วโมงนานหกเดือนด้วยความเร็วสูงสุดไม่เกินสองเมกทั้งนี้เพื่อให้สถานีบริการน้ำมันเป็นจุดเชื่อมต่อด้านข้อมูลข่าวสารให้กับผู้ใช้งานได้อย่างรวดเร็วเพียงปลายนิ้วสัมผัสและตอกย้ำความเป็น Life Station ของสถานีบริการน้ำมันปตท.อีกด้วย
ครับก็เป็นความร่วมมือระหว่างทางสองรัฐวิสาหกิจนะครับระหว่างปตทกับทาง ที โอ ที นะครับซึ่งเราจะจัดให้มีฟรี Wi-Fi นะครับในสถานีบริการน้ำมันของปตททั่วประเทศนะครับจำนวนพันกว่าสถานีนะครับซึ่งก็จะพยายามทำให้เสร็จภายใน ห้า เดือนที่จะถึงเนี่ยนะครับเพื่อเข้าถึงแหล่งข้อมูลต่างๆนะครับรวมถึงองค์ความรู้ต่างๆนะครับแล้วก็ส่งเสริมนโยบายของของรัฐด้วยที่จะเรื่องในการที่จะต้องการให้ประเทศไทยเป็น Smart Thailand ครับครับก็คงจะพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งนะครับจาก Life Station ต่อไปก็คงเป็น Digital Life Station นะครับก็วันนี้ความรู้ก็อยู่ใน อินเทอร์เน็ตค่อนข้างเยอะนะครับเราอยากจะนึก อะไรที่เราคิดไม่ออกต่างๆถ้าจะไปถามคนถามครูเดี๋ยวนี้ก็เข้าไปถาม Google ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นการมีช่องทางอินเทอร์เน็ตอย่างนี้เนี่ยนะครับก็เป็นการที่เราสามารถที่จะช่วยให้เรา เข้าไปค้นหาข้อมูลนะครับแล้วก็ตอบสนองความต้องการใช้ในโลกยุคใหม่ครับ